สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแล้วก็จะมาท่าออกกำลังกายนะคะเดี๋ยวเรามาดูท่านอนออกกำลังกายกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูท่าแรกกันนะคะแล้วก็ทำคลิปไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะก็ มีท่านี้นะคะทุกคน ที่แบบว่าง่ายๆแบบ ก็ยกแขนยกขา ยกขาขึ้นลงไปมาแบบนี้นะคะ สลับกัน ในท่านอนแบบนี้เลย ไปเรื่อยๆนะคะ จากนี้แบบนี้ ทีนี้นะคะเราก็ เอามือไว้อย่างนี้แล้วก็ทำแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ 11คือทำไปเรื่อยๆนะคะจน เราจะพอใจนะคะ แล้วก็นอนตะแคงอีกหนึ่งข้างนะคะ ก็นั่นแหละแล้วก็จะมีท่า นี้เหมือนเดิม แล้วทีนี้พอเราทำท่านี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ วิดพื้นนะคะ แล้วก็จะชอบเนี่ย คือท่านี้มันแบบ ช่วยเราเยอะตรงที่เราแบบ เกร็งท้องนะคะเกร็งหน้าท้องของเราอะ ช่วยได้เยอะมากเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ทีนี้นะคะเราก็จะต่อด้วยท่านี้ เป็นแบบการผสมโยคะไปในตัวก็คือการดัดตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า